พระยาเศวตค่ะ พระยาเศวต นี่ สวยมาก นี่ค่ะ สวยมาก อันนี้คือพระยาเศวตนะคะ คือถ้าสมมติแบบว่า อยากทำบอนกอนะคือสวยมาก อันนั้นนะคะ หลายต้นมากพี่น้อง นี่ค่ะ นั่น หลายต้นมาก นี่ดูค่ะ ในกระถางมีหลายต้นมาก อันนี้ว่าจะเปลี่ยนนะคะ ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วแหละเนาะ ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ โตมากแล้วนะคะ โตมากแล้วค่ะ นี่ค่ะดูใบ โอ้ย สวยมาก นี่พระยาเศวตค่ะ สวยหนักมากค่ะ สวยหนักมาก นี่ น้องสวยน้องสวยค่ะ ใครแบบว่า นี่ใครตามหาพระยาเศวตนะ คือแบบราคาก็ไม่แรงนะคะ ไม่แรงเนาะนี่พระยาเศวตค่ะ สวยนะคะ สวยนะ ดูดิ สวยเลยค่ะ สวยเลย